ยายดิ
ไม่ปักกล้วยกันแล้วตรงนี้
ยายให้หนูมองดี
เดี๋ยวยายเอาปักกับข้าวให้ยาย
ร้อน มันน้ำจะตำ
ฮะ
โอ้ยมันโดนมาแล้วไม่ใช่เฟิร์ส
นี่ต้องใส่ไหมพวกเนี้ย
แม่เอานี้ไปวางที่เดิมนี่มาจากไหนแหลม
ใส่ไปดิ
เนี่ยต้อง
แม่เอามาจากไหน
ใส่ด้วยเหรอ
อะไรแหลม
ไอ้นี่ใส่ด้วยเหรอ
ใส่ดิ
หมากนั่นเลยจิ้มนะ แค่นี้ หมดยัง หมดแล้วเนี่ย
ที่เปิดเรายังอ่ะเปิดเราใส่
ยังเลย
แก้วอ่ะ
นี่ไง
อ้าวยายให้เดินอันหนึ่ง
โอ้ย
ไหนบอกช่วยว่าอะไร
เอา
นั่น
อะไรอ่ะ
มันไปอ่ะ
กะเจ๊ไม่เอาทูบอ่ะ
ผมอดตรงนี้แหละเดี๋ยวว่าก่อน
อ๋อลืมไป <laughs> ลืมไปเอา
แล้วแม่ของสองคนนี้ไปฝากก่อน
นี่ และไอ้นั่นต้องจุดไหม่ธูปเทียนน่ะ
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
นั่นน่ะต้องจุดไหม
เสียบให้
เสียบอะไรอ่ะ
เขาเป็นฝุ่น
หลังนู่น
ไปใช่ปะ
ข้างหลังนู่นบนโต๊ะนู่น ว่าโดนถุงโดนอะไรเปล่าปักอ่ะไอ้ขัน
หนูอยากไป หนูอยาก
เดี๋ยวดิ
โดนถุง
ออกไป
ไม่โดน
เอาออกมาสิเอาออกมาทางนี้ดิ
หนูอยากกลับบ้านไปบ้านหลาน
สวัสดีครับ
ยายแมวอ่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่
อยู่บ้านของเขาอยู่บ้านของเขา
เครื่อง ไหว้นะครับ เครื่องไหว้บรรพบุรุษ ซึ่ง
แม่ทำไมอันนั้นต้องใช้ไฟนี่อ่ะ
เมื่อบรรพบุรุษมาถึงก็จะมีเสื้อผ้า แป้งสบู่กระจกให้แต่งเนื้อแต่งตัวก่อนนะครับ
ทำไมก็จุดไงไม่ถึงไฟสักทีนะเนี่ยดูดิ
และเชิญมาทานอาหาร
หนูขอนั่ง
อาหารคาวก็มีข้าวนะครับ
นั่งค่ะนั่งเหมือนยีรา นั่งลง
ไม่ใช่
ไก่หมูขนมจีน
เดี๋ยวโดน
แกงจืดแกง
ไม่ได้นะ
เผ็ดๆนะครับ
ลีลา
ครับ
ขนมก็มี
ห้ามกินไอ้นี่ของชวด
กระยาสารท
กินได้หมดเลย
ห้ามกินของช่วย
ขนมข้าวต้ม
อ๋อ
ขนมเทียน นะครับ พวกนี้ก็ล้วนแต่มีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามินและเกลือแร่ครบถ้วน ผลไม้ก็มี
นี่มันเหลือนี่ไง
กล้วยนะครับ
อันนี้ของจริง
เนี่ยมันเหลือเนี่ย
กล้วย
แม่จ๋าหนูอยากกลับบ้านอะ
ลำไยแอปเปิ้ล
เดี๋ยวรอตาก่อน
ตา แม่ไปด้วย
ข้าวปลาอาหารนะครับก็จะมีการเชิญ
มาแม่นี่ไป แม่นี่ไปเก็บก่อนเดี๋ยวแตงโมกับเฟิร์สก่อน
มาทานอาหาร 3รอบ แล้วก็เชิญเจ้าที่เจ้าทาง
ผ่าไหม ผ่า
ไม่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในที่นี้มาทานอาหารกัน
ต้องผ่าเราเอามาได้ผ่าไหมวะ ต้องผ่าดิ
พาไปเถอะ
มันก็ต้องผ่าไหม
พา
ซึ่งบางหมู่บ้านนั้นเขาจะเชิญเวียนจาก
ไม่ต้องผ่าใช่ไหม
ผ่าเดี๋ยวต้องผ่ามาผ่ามาซีกหนึ่งมา
บ้าน คนน้องไปหาคนพี่จนถึงบ้านสุดท้ายของพี่ใหญ่
ถ้าคุณจะ
ก็จะเชิญ3รอบนะครับ
ปู่ย่าตายาย มาวันนี้มาศาสตร์ไทยให้ทุกไทยเป็นสุขเลย
และตอนเช้าก็จะ นำเสบียงอาหารนี้ใส่เรือบรรทุกไปเพื่อทานจนถึงปีหน้า ครับ ก็ขอรายงานไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
ต้องปักธูปให้ตรงๆได้มันไม่ตกลงถูกเนี่ยอันนี้มันจะไหม้มันร้อนมันเป็นรอย